ช่วยแม่ผมด้วย แม่
วินลูกจะไปไหนอีก นี่ค่ำแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องไปส่งข้าวให้ลูกค้าต่ออีกนะลูก
โอ้แม่ วินอยากพาไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างได้เหรอ วินเหนื่อย วินอยากพักบ้าง
โถลูก
ถ้าแม่ไม่ทิ้งพ่อมาเราคงไม่ต้องมานั่งลำบากกันอยู่แบบนี้หรอก
แม่ขอโทษที่ทำให้ลูกต้องลำบาก
ขอโทษครับแม่ ผมขอโทษ
ลูกใส่เลย
เอาแม่ไม่ใส่หรอ
คุณ
ครับหัวหน้า
คืนนี้อย่าลืมมีคุยงานนะ
ได้ครับหัวหน้า
อย่าเลท
ครับผม
ที่เดิมเวลาเดิม
ได้ครับ งั้นผมขอก่อนนะ ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยววะรีบกลับเลย
เออก่อน
แม่ ใครก็ได้ ช่วยแม่ผมด้วย แม่ ใครก็ได้
หนูไม่ได้อยากจะซ้ำเติมพ่อหรอกนะ แต่พ่อก็เห็นไม่ใช่หรอว่าคนอื่นที่เขาไม่ได้รู้อะไรด้วยอ่ะเขาต้องมาเดือดร้อนเพราะความขี้เมาของพ่อ ไม่มีวันไหนเลยที่หนูอ่ะจะได้เห็นพ่อกลับบ้านมาในสภาพปกติ หนูไม่อยากเห็นคนอื่นเขากำพร้าแม่เหมือนหนูนะ
แม่ครับ ผมมา คุณใช่ไหม
คุณใจเย็นๆคุณ
ที่ไปขับรถชนแม่ผมอะ ทำไมมองเป็นแบบนี้วะ ถ้าแม่ผมเป็นอะไรขึ้นมา ผมไม่เอาคุณไว้แน่
วินลูก อย่า
ทำไมอะแม่ มันขับรถชนแม่นะ
เขาคือพ่อของลูก
คือ พ่อขอโทษ
ผมเคยคิดนะ ว่าชีวิตของผมอะถ้ามีพ่อมันคงจะดีกว่านี้ แต่ผมว่าผมคิดผิดว่ะ มีพ่อขี้เหล้าเมายาแบบเนี้ย ผมไม่มียังดีสักกว่า